สวัสดียามบ่ายค่ะเพื่อนๆ 14:45 ค่ะ โซดาเย็นๆค่ะ <laughs> ยามบ่ายที่อบอ้าว อากาศครึ้มแต่อบอ้าว มีลม ร้อนอบอ้าว <laughs> พอดี เจอโซดา ลูกซื้อไว้ให้ ยังเหลืออีกขวดหนึ่ง ชื่นใจ <laughs> บายค่ะเพื่อนๆ <laughs> เอาซี่โครงแช่เกลือไว้นั่น สั่งซี่โครงมา 2 โล ปรากฏว่าเข้ามาแบบแช่แข็งมาค่ะ เก็บไม่ได้แล้วค่ะ แล้วเราจะทำยังไงกิน เราก็ต้องเอามาละลายก่อนใช่ไหมคะ ละลายแล้วอ่ะ จะเอาไปใส่แช่ฟรีซอีกไม่ได้แล้วค่ะ จะทำให้อาหารเป็นพิษ ต้องตุ๋นเลยทั้ง 2 โล <laughs> โอเคค่ะ สวัสดียามบ่ายค่ะ